แล้วก็ทิพยประกันภัยนะครับ ปรับโครงสร้างนะครับ ตั้งบริษัทโฮลดิ้งนะครับ พร้อมทำเทนเดอร์แลกหุ้นแล้วนะครับ ก่อนเตรียมตัวเข้าตลาดนะครับ บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนหรือว่าทิพนะครับ TIP นะครับ ได้แจ้งข่าวผ่านตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ว่าภายใต้แผนการปรับโครงสร้างการถือหุ้นและการจัดการของทิพนะครับ ได้มีการจัดตั้งบริษัททิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับ หรือทิพ TIPH ฮ่องกงนะครับ ขึ้นโดย TIPH ทิพนะฮะ จะทำคำเสนอซื้อหรือ Tender Offer นะครับ หุ้นทั้งหมดของทิพย์กับผู้ถือหุ้นของบริษัท เพื่อแลกกับหุ้นที่ออกใหม่ของ TIPH ฮ่องกงนะครับ ทิปนะครับ ที่อัตราการแลกหุ้นเท่ากับ 1 หุ้นสามัญของทิปต่อ 1 หุ้นสามัญที่ออกใหม่ของทิป THPH ฮ่องกงนะครับ T Thailand I นะครับ P H ฮ่องกงนะครับทิปนะครับ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับ จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ระหว่างเวลา 9.00 น. ถึง 16.00 น. นะครับ รวม 45 วันทุกวันทำการนะครับ ซึ่งการแลกหุ้นดังกล่าวจะไม่ได้เป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ โดยการแลกหุ้นจะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่ผู้ถือหุ้นของทิปได้มีการตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์นะครับ หรือว่า Tender Offer แล้วเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ภายหลังการทำคำเสนอซื้อหุ้นเสร็จสิ้นนะครับทิปนะครับ TIPH นะครับ มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์การรับหุ้นสามัญเป็น หลักทรัพย์จดทะเบียนแล้วนะครับ หุ้นสามัญของทิปนะครับ TIPH นะครับ ก็จะเข้าซื้อขายเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แทนหุ้นสามัญของทิปนะครับ TIP นะครับ ซึ่งจะถูกเพิกถอนออกจากตลาดหลักทรัพย์นะครับในวันเดียวกัน โดยการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของหุ้นสามัญของทิป TIPH นะครับ แทนหุ้นสามัญของ TIP นะครับ นั้นจะคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกันยายน 2564 นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นของ TIP ทิปนะฮะ ในปัจจุบันสามารถดำเนิน การตอบรับคำเสนอซื้อหรือ Tender Offer ในครั้งนี้ โดยติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ที่ผู้ถือหุ้นแต่ละท่านมีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์อยู่นะครับ หรือติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับจำกัดมหาชนในฐานะตัวแทนในการรับซื้อหลักทรัพย์ โดยติดต่อคุณจุลากูลนะครับภูมิอ่อนนะครับ 719 นะครับ อาคารมินทาวเวอร์นะครับ ชั้น 7 นะครับ ถนนบรรทัดทองแขวงวังใหม่เขตปทุมวันนะครับ กรุงเทพมหานคร 10330 นะครับ หรือว่ากลับรบกวนโทรที่เบอร์ 02680 นะครับ 0843 นะครับ 02680 0843 นะครับ ต้องกราบขอบคุณทางทิพยประกันภัยปรับโครงสร้างตั้งบริษัทโฮลดิ้งพร้อมทำเทนเดอร์แลกหุ้นแล้วนะครับ ก่อนเตรียมตัวเข้าตลาดนะครับ